ยาวไปยาวไป โอ้ ข้างหน้าไม่มีควันดำเว้ย กูรอดแล้ววันนี้ รอดแน่ๆว่ะ ตรงก่อนถึงเดอะมอลล์ไม่มีเว้ย จะรอดหรือเปล่าวะ ชิบหายแล้ว นู่น อยู่ข้างหน้านู่น ตายตายตาย โดนแน่แน่ โดนแน่แน่แน่เรียกกวักเข้ามาเลย มามามา เห็นไหม เขาจะเดิน ถ้าผมออกขวาปุ๊บ เขาก็จะกักเลย เขาจะไม่ให้ผมออก เขาก็จะได้จับผมประมาณนี้แหละ แต่ถ้าวิ่งสามเลนมันจะอยู่ขวาสุดครับ ถ้าอย่างนี้ต้องยอมจำนนครับผม โดนแน่ๆ ขยับมา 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 รอวีโก้คันนี้ก่อนครับ วีโก้ไปแล้ว วีโก้ไปแล้ว ดูนะครับว่าวีโก้จะดำไหม อ๋อ อย่าเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวมึงโดนแน่ เขาบอก คุณตำรวจอ้วนจังเลยครับ เฮียบอก อ้าว เฮียลงมาดูนะครับว่าดำไหม ไม่ดำ มาที่เราแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ปิดแอร์ ปิดแอร์แล้วนะ จำตีนเลยครับ ทีรถผมทำเดิมแล้วครับผม ปิดไฟโอเลอร์ ใบขับขี่เดือนหน้าก็หมดแล้วนะ ไปต่อมาซะ ครับผม ครับ ขอบคุณครับ เจอกัน